โอ้โหฟ้าฝน ฟ้าฝน โอ้จริงๆมา ลูกค้า คราวนี้ <laughs> น่าจะใช่นะ
ตัดเก็บไม้
ถ่ายไว้ก่อนเลย โอ้โหสวัสดีครับ
มาเที่ยวหาช่างไก่
ช่างไก่ครับช่างไก่อยู่นี่ครับ อยู่ในเมืองนี่เหรอครับนี่
ในเมืองน่ะ
เออ
จังหวัดน่ะ
อสอยู่ในเมืองนี่เหรอ
เออพอดีอยู่ดูใน ยูทูบ กันก็เลยสนใจกันเลย
อ๋อครับ
พอดีว่างก็เลยออกมาดูวันนี้ก็ได้อัน
<laughs> อยู่ใกล้ๆบ้านเขาดูได้มาได้นี่ดูนะ นี่รถกำแพงรถกำแพงเพชรเหรอนะ
แล้วกำแพงเพชรจ้ะ
ครับคนกำแพงเพชร เอามาจากกำแพงเพชรเลยเหรอนะ
อืม อืม ก็เลยมาดูบ้านเขาอยู่ใกล้ๆกันนี่ว่า
เห็นรถคันนี้
เอออะไรบางอย่าง
โอ้โหฟ้าลองฟ้าลอง
ก็เลยมาดูได้ตัวเองเลย อยากให้นั่นเขาเขาอยู่ใกล้ๆกันเลย
อันนี้ร้อยสิบหรือว่าแปดแรง
เกิดเรื่อง
นี่นี่นี่ไม่ได้เกี่ยวของเขา
นี่แปดแรง
ไม่ได้กับช่างไก่กะ
ครับ
ครับนี่ช่างไก่
โอ้ช่างไก่
ผมพัดพล <laughs> ครับผมผมคนทำยูทูบ
ครับที่ออกรายการเนี่ย
ผมก็ไม่เศร้าอยู่ครับ
เออ
ดันช่างไก่ดัง
ช่างไก่
คันที่ห้าหรือคันที่เท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวหลายครั้งแล้วครับ
ถ้าว่ารถไถเดินตามนี้น่าจะเป็นคันที่เท่าไหร่ช่างไก่
ถ้ามาเยี่ยมร้าน
ห้าหกเนาะ
ไอ้ตัวครับเนี่ย
อีกคันหนึ่งจอดอยู่นู่นนั่นคันนั่นของรถของช่างไก่เอง คันนั้นดูนะ ขายได้อันนั้นวิ่งได้แล้ว อันนี้ลูกค้าจากกำแพงเพชร
เอาไปกันเนี่ยเขาต้องซื้อไอ้นี่มาไอ้นี่ก่อนค่ะ
ต้องครับเนี่ยมาตักโกงอ่ะมาตักโกงนี่ก็ยาวก็ผ่านสองหน่วย
อ๋อ
แจ้งให้ว่า ต้องให้ผมหาใส่
มาที่นี่มีผ่านสามใบด้วยเนาะ
ผ่านสองไป
เอามาสองใบ
แล้วก็มีขี้เมาอันหนึ่ง เรียกผ่านสอง
ผมก็มาซื้อเพิ่มใส่ใบใบหนึ่ง จะเอาผ่านมา
เนี่ยชุดของมันเนี่ยเนี่ยนะ
ใส่
เออใบนี้ใบ
ชุดมันเนี่ย ชุดผ่านไทยอะ
นะ
เนี่ยชุดเดิมตัวนั้นนะ
ที่เขาต้องไปหาที่รถไถเก่าจะอันนะ
เออไม่มี
ครับผม
ครับเป็นแบบนี้นะ
ปัญหาหรอกไอ้อย่างนี้เยอะแยะ
อืม ผมเก็บครับ
เออพอข่าว
แต่ข้างใต้เขาลงดัดแปลงเป็นตัดหญ้าได้ก่อน
ได้ครับ
ถ้าใต้ว่าเขามีโรตารี่โยกเนี่ยข้างหลังเนี่ย
ได้สิ เออ
โรตารี่โรตารี่นี่ผมว่าที่เอาใส่ข้างหน้านี่ง่ายนี่
ใส่ทางหน้า
มันหันไปแล้วครับตัด
เออ
นั่น
หน้าใส่ข้างหลังมันเจอตอมันบึ้งไปหมดแล้ว
อันนี้ไอ้สามเกียร์หรือสองเกียร์
สองเกียร์ครับ
อ๋อถอยหนึ่ง
ถอยหนึ่งสองเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์
ถอยหนึ่งเดินหน้า
อ๋ออ๋อครับครับ
ถอยหลัง ไอ้ตัวนี้โค้งจักรเพชร
สามเกียร์ก็มีโค้งสามเกียร์ก็มี โค้งอีกตานกไป สามเกียร์
เขาเขาเอาอันไหนมันดีกว่ากัน
สามเกียร์นี่มันเป็นไอ้คูบูต้าแล้วนะ เดี๋ยวนี้
อ่ะ มันมีสยามคูโบต้าสามเกียร์
เออสยามอะ
แล้วก็โค้งตานกโค้งตานกก็มีสามเกียร์
เอาโค้งผมมาก็ได้
ตามนกนี่มันจากเพชรเหรอ
ผมมันมีเกียร์ได้มั้ง
ไม่ใช่ของตานกเลยครับ
ระวัง
นี่จักเพชรดิ
ไอ้นี่รุ่นเก่า
โอ้เนี่ยมันจะเข้าง่ายนะเกียร์รุ่นเนี้ยนะ
เหรอ อืมเดี๋ยวเรานี่
แล้วเขาไปหาซื้อเนี่ยเขาเรียกว่าซื้อเอาอย่างสองเกียร์มานี่บอก
อ่าสองเกียร์
ของผมจักเพชร
สามก็ได้ก็ได้ก็ได้
ครับเออเนี่ยจักเพชรเนี่ยเนี่ย เพชรเย็บง่าย
เราก็เพชร
อืม เราก็ทำไว้นี่ก็ได้ครับ
แล้วเวลาเขาตัดหญ้าเขาก็ใส่ใบพัดทางหน้าคุณหมูเลยนั่น
ข้างหน้าครับคล้ายๆรุ่นเก่าครับ
แล้วมันเก่า
เอาใส่ที่ว่ายกเลย
ยกได้แล้วก็มานี่มันต้องมีมองเห็นที่ที่
ครับ ครับผมเอออันนี้
ข้างใดข้างหนึ่ง
ที่ออกรายการอยู่อะ
นั่นแหละคันนี้แหละ
หมดเดือน
ไอไอไอตัวนี้แหละตัวฮิตเลยนะคันนั้นนะ
เนี่ยนี่มาดูของจริงนี่มั้ย
นี่แหละไอตัวนี้ตัวยอดฮิตเลย ช่างไก่ทำให้ช่างไก่นอนไม่ค่อยหลับตัวนี้รับโทรศัพท์อย่างเดียวนะ
ฝนตก โอ้โหเออเนี่ย
นะครับวันนี้ มีลูกค้านะครับเดินทางมาจากในตัวเมืองอุตรดิตถ์ครับใกล้ๆนี่เอง
ครับตรงนี้ดีกว่า
มาสอบถามมาดูด้วยกับตาตัวเองเลยฮะท่านผู้ชม เป็นอาสาสมัครของจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ครับตอนนี้ก็กำลังไปดู ฝนตกครับไปไม่ได้ผมไม่ได้มีร่มฮะ ช่างไก่กำลังอธิบายรายละเอียดให้กับ ลูกค้านะครับ ลูกค้าสองท่านนี้นะครับต้องการ แบบ เครื่องตัดหญ้านะครับ ต้องการแบบเครื่องตัดหญ้าเอาไว้ตัด หญ้าในสวนทุเรียนสวนผลไม้ เดี๋ยวรอดูนะครับว่างานหน้าช่างไก่อาจจะทำรถไถนั่งขับตัดหญ้าก็ได้นะครับ